สวัสดีครับบัดนี้เป็นครั้งที่52ตรงกับวันที่31ธันวาคมพุทอศักราช2อ6 8ข้าพเจ้านาสมุตติมากรขอเป็นวาจาสายพระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธาบูชาธทรมบูชาสังบูชา และเป็นอาจารย์บุชายแด่องค์พระคำว่าปฏิเทจจะล,ละเจ้าองค์ปูตสมเด็ลลุนปุตสเดหลปุตสลาตลอดทั้งครูบู้อาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทเสดระเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุบุตรนา,นานในการสวดสยยายใยของข้าพเจ้านี้ขอรับพระคุณพระนตรีครูบาอาจารย์และเทเสดระทั้งหลายโปรดจงอนุญาตให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสยยายใยมนต์ต่อไปหนึ่งมาสดธนุมเทวดา ธมมันตาตะกาวะเรสุ umas, ชชสอ 5, ัตตลา,าขันตุเทวตาสัตถมังมุนิลาจัสสนสุสขามกคังสักเคกามีจารูเปคิลิสิขาราเจตจตตะเควิมานิิเปรเจตเจคามิตลวนัคขันนีเคหะวฑูมิเคเตภูมาเจยจายันตุเทวะละทะละวิสเมยคะอนภะนาคาตินทันตาสกียังมุนิลาวัจนางสัตวมชนันตุธรรมะสนักรออะยัมภะทันตาธรรมะสนักรออะยัมภะทันตาธรรมะสนักรออะยัมภะทันตา สองบทสวดว่าการเศรษกิานะโมตสาภะโตระโตสัมมาธิพุทธะณโมตสาภะโตระโตสัมมาธิพุทธะณโมตสาภะโตระโตสัมมาสัมพุทธะสามบทสวดสัจจกิจคตานัตทิเมสันังยังพุทโธเมสันังวรังเอเตนะสัจจะอิเชนะโสวทิเมหุตสัปพธานัตทิเมสันังยังธรรมโมเมสันังวรังเอเตนะสัจจะอเชนะโสวทิเมหุตสัปพธานัตทิเมสันังยังสังโฆเมสันังวรังเอเตนะสัจจะเชนะโสวทิเมหุตสัปพธา สี่ผสมมหาการิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการิโกนาโถอัฏฐายะสัพะปัญญะปุเรดวาปรมีสภะประตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจัลเชนะมาหัวตัพพภปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพะปัญญะปุเรดวาปรมีสภะประตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจัลเชนะมาหัวตัพพภปัตถวามหาการิโกนาโถสุขายะสัพะปัญญะปุเรดวาปรมีสภะประตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจัลเชนะมาหัวตัพพภปัตถวา าบทสวดมังกรมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังคัมยังภควาสัเกสุวิหารติกะปีรวัตุสมิงวะมหาวเนมหาตาคุสังเกตนาสัตยิงประจามัติหิพิคูสัตเจหิสัปิเหวะอรันเตหิทะสหิตะโรกะทัตหิเทวตาเยวเย็นลักษณิปิตารของติปะวันตังศาสนายาตุขวดสันตะจะโขจตุนังสุทธวาสกายกานังเทวานังเอิรัฐโหสิองขบภควาสัเกสุวิหารติกะปีรวัตุสมิงวะมหาวเนมหาตาคุสังเกตนาสัตยิงประจามัติหิ พิคุสะเตหิสเปหิวอารังเตหิกัฟเหจจะโรกะทาตุหิเทวตาเยวิยนะสันนิปปิตังมุติภควันตังทนายาปุกุสังกจะยันโนนะมยปิเยนะปภควาเตนุสังกเมยมะอุปสังกามิตวาภควาโตสตเกปปเจกนาปเสยามัติอัตโขตาเทวตาเสยตศปินามะภาลวาปุริโสสมาชิตังวะพังปัสลยะปัสสิตังวะพังสัมิชยะเอวะเมวะตุทาวาเสิสุเทวิสุอันตระหิตาภควาโตบุรัตโตมตุลังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวะเอกามันตาอาส <ind> ุเอกามันตาธิโขเอกเทวตาภคตโตสกีมังค <you> ังอาภาสิมหาสามโยปวนาสสัมิงเทวกายาสมาขตาอัคตธมรมมหิมังธรรมะสามยังทกิตายวะอัปปราชิตตาสังคันติอะโคอัปปราเทวตาภคตโตสกีมังคังอาภาสิตาลับไปโกสามาทั้งสูตจิตตาอัตโนธุกรรมกลางสุสรสถิตวะเนตานิขาเหตาวาอินทริยันนิลังต ah ิปิตตติ อาราโขอัปราเทวตาภักดโตสเก็มมังคตังวาปสีเจตวะคีลังเจตวะปาลีขังอินทคกษีรังโอหันจะมะเมชาเจจารันติสุทาวิมะลาตะขุมมัตตาสุสันต์ตุนักติอาราโขอัปราเทวตาภักดโตสเก็มมังคตังอาปสีเยกิติพุตังสันังคาตาเตนะเตขมิสันติอภัยภูมิมิบหายะมนุสังทิหังเ yeah, ทวกายังปริปเรศสันติติอาราโขปะความวิกรอมันเตสีเยียนะปิคเวทาสัสสุโรกาธาตุถุเทวตาสันนิปติตาคงติตถาคตังทัศนายาปิกรสังกัจจีเยปะตา เตีสัมปีิภควันตานังเอตะปรมายวะเทวตตาสันนิปิตาเห็นสงเสริญปีมายหังเอตังหิเยปิเตมพิเเวพวิสันติอาณาขะมัทานังอรหันโตสัมมาราทตาเตีสัมปีิภควันตานังเอตะปรมายวะเทวตตาสันนิปริตาพวิสันติสิริปิมายหังเอตังหิยอจิกิสมิภิกขเวเทวกกยนังนามานิกิติยสมิภิกขเวเทวกกยนังนามานิเทศิสัมิภิกขเวเทวกกยนังนามานิตังสุนันทาสุกลางมนาศิกาลุทะภาสิสามีติเอวอมพันเตติโคเตภิคู เอตถะโวจะเสโรกามุกัสสามิยทพุมมาตถาาสิตายเยสิตาคิริขภะลังปะหิตตตาสัมหิตตาะตูเส,สาวัสสินารลบังสภิรับบมโนโธทาธรรมานาสาสุทธาวิปสัสน,นะมะ นาวิลาปิญโยปัจจัตเตยตวาวันนีกะปิสะวัทเวตโตอมจิสัทาเถรเกสานิรัติเทวกายาเกิตาเตวิชาทตพิกโบเทจะอาตัปะมกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปะตุโลกญาณานุสานาสัศนังอาเกอบเกสัตมัตะคุงสหัสังอาทะสัตตังเกสาสนิรังอานุชานามัสสะสงอาเบเกนัตมัตะคงที่ศาสภาผู้ด่าของตัจจสภังอภิญญายะ วักกิตาวานาจักรมาตโตอมันตะยโสธาเทวเกศเนระเตเทวกายพินตาเตชาถาภิกขะเวเยวหังกิติยศมิเคระหิอนุปุปภโสสัตตาสหัสสาวายัพขุมากะปีรักขวาอิจิมตัวตี่มันโตวณะมตัวยัติโนโมธรรมนาวิกรรมมุพิกรังสมติงกนั่งชัสหัสสาะเหมะวัตารยักขานันตะวะิโนอิจิมตัวตี่มันโตวณะมันโตยะทัสสิโนโมธรรมนาวิกรรมมุพิกรังสมติงกนัง สตาคีราติสหัสสายขันนันต์วัยหนยที่มันโตตีมันโตวันณะมันโตยะัตสินโโมธรรมนาภิกรรมเวกุณางสามติงว่นังอิเจเตโสภะสสหัสสายขันนันต์วัยหนยที่มันโตตีมันโตวันณะมันโตยะัตสินโโมธรรมนาภิกรรมเวกุณางสามติงว่นังเวสัมิตาปัจจสตายขันนันต์วัยหนยที่มันโตตีมันโตวันณะมันโตยะัตสินโโมธรรมนาภิกรรมเวกุณางสามติงว่นังกุมภิโรราชกะหิโกเวบรัตนนิเวสนาบินโยนังสะตะสสหัสัง ยักขานังประยุรปสันติคุมพิโลราชักฆะฮิโกถวะพระสมิติณวัณังปุริมันจะทิสังราชาทะตารัตโทปะษาสัติกันทัพพนังอธิปติมหาราชัยยธัสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามาภรายที่มันโตที่มันโตวนาอันโตยาสตินโนมุธรรมนาปิกกมุขุนังสมติงวัณังท้ากินันจะทิสังราชาวิรุณหะโหตาปสาสันติคุมพนังอธิปติมหาราชัยยธัสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามาภรายที่มันโตที่มันโตวนาอันโตยาสตินโนมุธรรมนาปิกกมุขุนนัังงงมติ ปัมิมันจะที่สังราชาวิรูปโขล菩萨สตรีนักนักธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทานามาหะพะไรที่มันโตติมโตวนะันโตยัสสิโนมุทบนาปิกขมุลพิณังสมติงวะนั่งอุตตรันจะที่สังราชาเวโรตปบส萨มติยักษ์นักธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตสาภาหะโวอินทานามาหะพะไรที่มันโตติมโตวนะมโตยัสสิโนมุทบนาอภิกขมุลพิณังสมติงวะนั่งโพนิมะที่สั่งทัตตะโทรกินเนนวิรุณหะโกปัชเมนะวิรุ วิโรปโขกูเอโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจาตัตตุโลทิสาทัตระมานาอาาัตสุอัททังสุวะเนกปิราวัทเวเตสังมายาวินโนทาสาอาโคนจันนิกาสธา,ามายากุเตตุเวทิววตุวีภูจะวีภูโตสาหาจันทะโนกามะไสโทจะก,กินนุมัตุนิมัตุจะปะนาโอป,ปะมัญโยจะเทวสุโตจะมัตลิจิตตะันโนจะกกันดโพโหนาโรราชาชัโนสาโป อาคูมันจะสิโคเจวะติมเพอรูสุริย,ยวัชชาสาเอเตจันเยจาราชานโนคันธภาสหะราชพิโมธรรมนาวิกม,มุขพุทธาสมบทิ้งวนังอะทาคูณาพสานาคาเวสลาสหัตตจักกาคัมภร,รสัตระอาคูปยาคาสหะยานิมพยมุนาทะตรัลธาจะอาคุนาคายาทสิโนเอลาวันโนมาหานาโคตพัสมิตริวะนังเยนาคาราเชสหะสาหารติติ หรันติธิพาชิชาปคิวิสุทชัจขูเวหายาสาเตวนมัชชาปตตาจิจลาตุปนาอิติเตสานามังอภยันตะทานาคราชานามัสิสุปนาโเตเคมะมะคัสิภุทโธสานาหาหิวายาหิอุปวะ,วะหายันตานาคาสุปนาสละมักังสุภุตตังชิตาวาชิระหะเทนะสม,มุทังสุลาสิตาปัตโลวาสาวาเสเตอิธิมจโตทัสสินองกาลกัญชามหาพิสมาอาสุลาทานะเวคาขาวเวปจิตติสุจิตติจัปปะหาราโทนโมจีสาหาสาตัตตจปริป ภาริปุตตานาังสเพเวโรจะนามกาสันใิสวาภาลิงเซนังละภูพัทธมุกปะขมุงสามโยธาณิพัฒนเตภิกุนังสามาติงวัณังอาโปจะเทวาปัตวีจเตโชวายโยตัธขมุงวรุณาวรุณา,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 าเทวาโสโมเจยัสสาสหะเมตตากรุณาไกกะอาคุเทวายาติสิโนทัตเตเทธาธัคยาสเพนังนันตายิโนอิที่มันโตที่มันโตวะนัมันโตญติสิโนโมธรรมนาภกมภิกุนังสมาติงวัณัง เบตูจัตเทวาสหะรีจะอาสมาจันตุเอยะมานจันทสุปัสสะเทวจันทะมาคูลคิตาสุยัสปันิสาเทวสุริยะมาคูลคิตานักัสติปุรคิตะวะอาคงมันทะวะราหกาวะทหนังวะทวโวเทโททโกบคะบุินทะโททะเดเทระถานยัสะเพนนานานานันตวะหิโนอิทิมโตติมันโตวันละมันโตยะัาติโนโมธมนาริกกรรมภมคุณังสามติงวะนังอะทาคูลทาคูเทวชลามันขาริวะอริยกาจะโลชาจะอุมมาบุพพนิพพิสโน วัรูนาธะธรรมาจะอัจจ si ุตตาจตานิชกาสุต <t ical uana> ิยะลุจิระอาโคอาโควาสะวะเนสิโนถาเทเทร้าถากะยาสเปนานันตวิโนที่มันโตติมโตวันนั้มันโตจะสัตินโมธรรมนาพิกรรมุงพิคุณังสามติงวนังสัมานามะหาสัมานามนุสสามนุสุตตมากิทาปโตสิกาอาโคอาโคปโนโตุสิกาอธาโคหะละโยเทวาเยจุติตวะสิโนเยจะโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอากูเทวายะสัสิโนทาเตเตธาถากยาสเปนนันนตะวานิโนอิทิมันโติุติมันโตวัะมันโตัวยัสสิโนโมธมานาภิกกมุภิกขุนังสำมติงวนังสุกกาคารุมหาอรุณาอากูเวคะนาสาสะหะอทธาตะกายหาปโมขะอากูเทววิจขนาสัทามัตตาหารักชาเมสกายจายัสสิโนธนยังอาคาปิชนโนโยทิสาภิวัสติทาเตเตธาถากยาสเปนนันนตะวานิโนอิทิมันโติุติมันโตวัะมันโตัวยัสสิโนโมธมานาภิกกมุภิกขุนังสำมติงวนัง เขมียัตตุสิตายามากันทกาจายาสติโนสัมพิตการามะเิชาจตินามาจะกอสวานิมมานานติโนอาโคอาทาโคปะระนิมิตาทัตเตทัาถากยาถภเพนานันตวายนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยทัาติโนโมธามนาพิกมุงพิกคุณังสัมพิิงมุนังสัพเทเทเทวิกายาถภเพนานันตวายนโนนามันวะเยนะอาคันยงเยจันเยสะทิสาสหปุทธะชาติมาคิลัง โอคติน,นะมะนาสวังทักเคมุคัตลังนาคังจันทะวะอาสิตาติตังสุภะรามาพระมตจากรุต,ตายที่มาโตสะสนงังตุมโลติโสจกสขุสคามินติงวะนังสหสัสภรามะโรกานังมหาพระหามาปิตติอุปปันโนตุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะอิสลาอาคูปเจกะวะสาวาติโนเตสัญจะมัชาโตอาคาหาริโตปิวาริโตเตจะสเพวิกเตติเตเทเวสประหะมะเกมะระเสนาอภิกรรมมิปัสสะกันนาหัสสะมันทียังเอทะคัน นะหะทะพันทะทะราเคนะพันทะมตุโกสมันตาปิวาเรเทะมาโวมุจิทะกุจินังอิตติตตะมาหาเสโนโกันนะหะเสนนางาเปสยิป,ปะนินาตะระมาหาจัสลังคตะวะณเพลระวังยะถาภูสโคเมโค,ค,คนทนายันโตวสวิจุโกตเทาโสปจุฑาวัตติสังกุโตอะสยังวะเซจจะ,จะสะพังอภิญญายะวะวะักตาวานะตะกุมาตะโตอมันติสัทธาส,ส,สาวเกสานีะรเตมาราเสนนายเปกินตาเตวิชาถภาิกขโบ เจจะอาตปะมกรฎงศตวาพระศาทสนางวีตราเกหิกปะกมงเนสังรมปิชยงสเพวิชตาสังขมามยติใจจัสติโนมทันติสหพุติหิสาวกาเตชะเนสุตติหกวัดวดจุลชัยยปกรณโมเมพุทธเจชะสารละตานาตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานาลายะปะระเมสุลาสิทธิภะระหามาจะอินทาจะจะตูโลกาคัมพีรักกาคมุทาภูตุงขังคาจะสัพหามะชยประสิทธิพวเด ชยชาญธรณีธรณีอุตติอุตตินทีนทีชยชชยะคคนละตนละนิสัยนี้รสายเซนนาเมรุราชจพนนรชีชยชยะคัมพีละโสพีนาคินทนาคีปีศาจจักูตการีชยชยะทุนนิมิตาโรคีชยชยะสิงขีสุ่าทามุกชาชยชยญวะรุณะมุขสาตาชยชยญจำปาทินาค้าุลคันทุกชยชยญค้าจคคนละตนลงสุกนครับผเ้ชงพสีหยาาคาทีปาชักชยารุนนมุขะ ยาตาหิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชยสุกะชยศุกษะสุขาสุขาชีวีชยศุกษะทรณีตะเรสะทาสุขชยศุกษะชยศุกษะทรณีสันตินสะทาชยศุมังกราตัายาพ่อเคชยศุะวะรุณนยักขีชยศุะรักษาเสสษฐะกุชะเตชาช์ชยศุกษพระหามะเมธะคนาชยศุกษะราชาธิราชชัยชยชุกษะปัทถปิง สัพพังเชษเชษอาหารหันตาปจเจก,กับพุทธ,ธาสาวางาาาังเชษเชษมหิสโลหะโรหันดินเทวาเชษเชษพระหามาสุรขโขเชษเชษนาโควิรุณหะโควิรุณมขโขจันทิมาละวิอินโตเจเวนตเยโยจจกุกุเวโลวะรุโนปิจะอิขิจะอคิวายโยจะปายชนโฮกุมโลทัตทะโกอัถารา,ถา,าะสะมหาเทวาสิทธิตาปาสาะอาัถโยอ,อิสินโนสาวกาสภา,ายชษยรามโมพันตุเต ชยธรรมโจะสังโฆจะสะสาปาโลจะชยักังเอเตนะชยเตชนะโสติพรนตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยะมังครังชโยปิพระศาสดิมตโตอายางมารักษาจะปิมตโตบาชายโยโคสยงมปฏิมาเตปมมุทิตาเจตตาพระหามะฆนาเมชโนชโยปิพระศาสดิมตโตอายังมารักษาจารปิมตโตบาชายโยโคสยามปฏิมาเตปมมุทิตาเจตตาอินทัคณาเมนโนชโยปิมพระศาสดิมตโตอายังมารักษาจะปปิมตโตบาชายโยโคสยามปฏิมาเต ปรมติตาเทตตฐาเทวคณามหิสิโนชโยปิพร,รัศสสิมาโตอายังมารักษาจากปรมิตโตปราชโยโคสยามุทิมเตปรมติตาเทตตฐาสุปนคณามหิสิโนชโยปิพร,รัศสสิมาโตอายังมารักษาจากปรมิตโตปราชโยโคสยามุทิมเตเป, dis, ปรมติตาเทตตฐานาคคณามหิสิโนชโยปิพรัศสสิมาโตอายังมารักษาจากปรมโต ปรราชะโยคุสยังพุทิพเตยม,มุทิตาเจตตาสภพระหะมะขณาเมสิสโนชยันโตริยานโมเรศกยานังนันทิวัน,นโนเอวังตะวงังวิทชโยโมหิชยสโสชยมังคะเรอปราชิตปังรังเคสีเสปัตะ,ะวิโปคะเรอภิเศเกัพรพุทธนาอาคาพโตรปโมทสติสุนักปโมทติสุนักกัตังสุมังคะรังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุยิถัง พระหามะจาร sheep, <ylum> ิสุพระทักกินังกายกรรมังวายากรรมังพระทักกินังพระทักกินังมนกรรมังปณิชตเตพระทักกินางทักกินางนิกตวนารัพันตัดเถพระทักกินเนเตอัทธรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโลคาสุกิตาโหทสหสเิหญาติภิสุรัตุปนโตเยเทวะสัมมธาเนอธิคตาติขายุกาสุาของตัวสุกิตาของตัวสพะทาระกขันตุสภะสัตตานังระกขันโตชินะศาสนายากาจิปทะ นาเตสังสเพปุเรนตุมโนระฐายุตกาเลปวัตสันตุวะสังวะสาวะราหักาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถารหังเจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังอิจังธรรมยังพระความสาวะที่ยังมหาตติเจตวะเนอานาอานากิดเป็นทิกัสอารเมตตาละโขพระความพิคุอามันเตสีพิกคโวติพันเต ติเตภิคูภควาโตปัจจสมภควาเอสัทโวจะอุปภทาวาภเวตาการังอนภัทาวาภตาการดังทิตาวาขาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเปสังขราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมปุชิตว่าอภิสัมเมตว่าอจิคติเทติปจัเปติปัทภปิติวิวัตติวิปัจจิตอุตตนิกโรติสเปสังขราอนหิจติ อุปทาวาพุทเวตาทตกระังอนุนปทาวาตัาระังทิตาวะสารตุธรรมทิตตาธรรมะนิยามตาสเพสังสารุคติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัพพุธิตาวาอภิสัมเมตวะอจิคติเทเทติปะยะเปติปัทเปติวิวัติวิพัชติอุตนิกโรติสเพสังคาราทุคติอุปทาวาพุเวตาทักระังอนุนปทาวาทคาตะดังทิตาวะสารตุธรรมตทิตตา ธรรมนิยามตาสเปธธรรมาอนาตตาติต <Jeder sait S 1> ังตถาคตโตอภิสสพุชติอภิสสเมติอภิสสพุทิตวะอภิสสเมตวะอจิขติเทเสติปยะเปติปัทภเปติวิวาติวิปัชติอุตานิการติสเปธธรรมาอนาตตาติอิทัมโอจัภพวะตัมนาติวิภูภะวะตัวภาิตังอภินันุตติวัดโสภเทกัลตัคตาอาติตังนานะวะเขมยนะปังเขียนะกตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาติตาตีตามหินนันต,งตจจนังอปัตจานาคตังสิ่งเป็นอดีตกร็ราไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทำมางตาทัตถะวิปัสสติอสังหิลังสังกุปังตังวิทามนุกโลเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าทีนน่นั้นอย่างแจ่มแจ่มวอนง่ายคอนแข่ข้อคนพอบคุณก,กันชนนั้นไวอชเชวะวกิจจะมาตับปังโกจัญามานังสุเวความเพียรกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะ มัตตุลาซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมะตันทิตังตังเวประเทศรัตโตติสันโตอติคเตมุนิมุนีผู้ดมงบย่อมกล่าวเรียกคู่มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งวันทั้งกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น,น่าชมเก้าบทสวดธรรธมะสังเวคปฏิบัติเวคณะสเพสักระา,านิจจา สังขารคือกายจิตใจแล่ลูปทำนานทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขารทุกขาสังขารคลือกายจิตใจแลู่ปธรรมนาธรรททั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปสัพมาอาัตตาิสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตทังีวิตของชีวิตเป็นของไม่ยังยืนทุกวังมรณะความ็นของ อันเราจะพึ่งตายเป็นแท้มรณนะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอานี้จตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมนี้ตังความตายของลำของเองที่ยงวะตะคนที่ควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณโนขันปัจจัยวิญญาณจนโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัตตะวิ่งซึื่อแผ่นดินกะลิงคะลังอีวะประดุดดังวัตมาและท่านเืลน นี่รัฐถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตสังคาราทั้งขาทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวัฏธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่วนไปเป็นธรรมดาอุปาชิต,ตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปผสโธขโขลอคเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะอยู่มะเร็งสุขจะมีะเลที่ตายได้แล้วกำลังจะตายจะเทวหังมาริสามิล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่เมเอทะสังสะโยความสงสัยในความตรนนี้ย่อมไม,ม สิบกส่วนเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกรรมังสะเปหิพระเตหิกตังบนยังโนนโมตันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอสมิงทานีอธิกตาธิคะยุกาสัตาของโตสุกิตาของโตทุกขาบมิจันตุมาตาปิตาสุกิตาของโตทุกขาบมิจันตุ สัพเพยาติกาสกิตาหังตัวทุกขาพเมธันโตสัพเพอะยาติกาสกิตาหังตัวทุกขาพเมธันโตสัพเพเภสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสกิตาหังตัวทุกขาพเมธันโตสัพเพอาจาริยุปัจฉายาสกิตาหังตัวทุกขาพเมธันโตสัพเพนัตตาสกิตาหังตัวทุกขาพเมธันโตสัพเพเทวาสกิตาหังตัวทุกขาพเมธันโตสัพเพสามาตินังสามิชันตุโว 11. บเอทสวดบูชาหลวงพุทธวจนะโมพทธิสโตโออาคันติมายะอิติภควานะโมพทธิสตอาคันติมอิติกวานโมพุธิสตออาคันติมายะอิะติภควาสิบสอปฏิทานาคถาเยยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเปขเลพุทธิขเลตะหิงตะหิงตาธรมมทานนิพรนตุปุธิตาโสติ ตดทิงกโลเตตวิหารมัทเลเทราจากมัทนาลกาจากิโกสารามิการานปาปติพัสก,กาขามาจะเสสานิขามาจะาอิสาราสัมปานาพุตตาสกิตาวันตุเตชาราพุชาเยปิจะอัฐะสัมภวาสังเสถาชตาอัตโบปะปาติกังนิญญาณิกังนงัมอรังกิจเตเตสะเพปิทุกาสาักรนตุสังขย,ยังท่ตุจิลังสตงังธรรมมธรรมทะราจากปุคาราสังโฆขตุสมัก โวะอัฏฐยา,ยายะจหิจยะจามเหระคันตุสัตถโมสัพเพปิตธรรมะจาริโนพุทธทิงสัมปาปุญญยมะทมเมริยะปเวทิเตปัสสนาหองตัวสัพเพปิปานิโนพุทธะสศานเนสัมมาทารังประเวชนโตคาลิเทโวปวัตสันโตพุทธิภาวายะสัตตะาน,านังสามิทธังเนตุมนเมธนิงมาตาปิตาจะอาจตระชังนิจังละคันติปุตตะกังเอวังธทมเมนะราธโนปะชังละคันตุสัพพทา ิบสามเทวตาอุโยชนาคถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสขัตตาจะนิโสกาของตัวสัพเพปิปันโนเอตวตาจะอัมเหสัพพังบุญญาสัพพังสัพเพเทวานมวตันตุสัพพสัมปติสัมปติสิทิยาทานังทัตตุสัญยาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาของตุขันตุเทวตาคาตาสิบสี่สุ망คตคาถาโหตุสัพพังสุมงคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสติองตวนี้อรันตลังโหตัวสัพพังสุมังคลังละขันตัวสาปัตเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติองตวน้อรันตลังโหตัวสัพพังสุมังคลังละขันตัวสาวัตเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสติองตวน้อรันตลัง สัพเพพุทธาพระประตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังปณิวิสปะโสสัพเพพุทธาพระประตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังปณิวิสปะโสสัพเพพุทธาพระประตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังปณิวิสปะโสสัพเพพุทธาพระประตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังปณิวิสปะโสสัพเพพุทธาพระประตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังปณิวิสปะโสสัพเพพุทธาพระประตาปจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังปณิัว ยังพลังอรหันตนาตเตชนะละขังพนมิสสปโสสัพเพภุทธาพระปะตราบจิกนันจะยังพลังอรหันตนาตเตชนะเจนะละขังพนมิสสปโสสัพเพภุทธาพระปะตราบจิกนันจะยังพลังอรหันตานัจะเตเจนะละขังพนมิสสปโสด้วยด้วยอำนาจแห่งบุคคลที่ข้าเจ้าได้สวดทายาพระพุทธมนต์นี้ ข้าเจ้าขอน้อมกล่าวที่ถวายเป็นราชจุลสนแด่สมเด็จพระเจ้าสุริภารมณชินาภพระบรมราชนารรราชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่ส,ส,สว่คาคลายและนางบุญยังพุทธทาย,ยังข้าพเจ้าขออานิสงส์งทางบุกุศลนี้จงเป็นศาสดีคนแก่ข้าพเจ้าแก้วคัดปลอดภัยจะผู้ทรงร,รอบไปในทางทั้งปวงให้มีหนังได้ได้สืบอันสุดลิบมั่นคงเป็นสมาธิอันชอบธรรมคำว่ามีอดจากแยกจนก็ยาได้มีแก่ข้าพเจ้าพระข้าข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งวันในพระธรรมสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามารงอยู่ด้วยความมีงามตลอดการล้นนาน อีกทั้งขอเทิดระทั้งหลายผู้ได้อน้อมบูรณาธิการในบุญกุศลนี้ผัวประสิทธิ์菩萨พร้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลภาพปิตายยอดศรีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ตามศีลกรรมเวรได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพระท,นทันวาเทวนาวและฤทธานวาวศักดิ์เสด็จอำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเิดาทู